รถคันนี้มีส่วนลดสูงสุดถึง 300,000 บาทเลยทีเดียว สวัสดีแฟนเพจ Mazda นครสวรรค์หน่องผู้จัดการขายนะครับ วันนี้พี่หน่องมีรถแคมเปญดีๆ มานำเสนอกันอีกแล้วครับผม คันนี้เลยครับ MAZDA CX-5 รถคันนี้มีส่วนลดสูงสุดถึง 300,000 บาทเลยทีเดียว ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้เป็นรถทดลองขับนะครับผม รถคันนี้มีออปชันอะไรบ้าง เดี๋ยวมาชมกันครับ ก่อนอื่นเริ่มที่ด้านหน้าเลยครับผม ด้านหน้าดีไซน์แบบ Signature Wing นะครับตามแบบฉบับของรถยนต์ Mazda นะครับ มาพร้อมกับโลโก้ขนาดใหญ่ ซึ่งมาพร้อมกับระบบเตือนการชนด้านหน้า และช่วยเบรกในขณะฉุกเฉินและ Mazda Radar Cruise Control แบบแปรผันตามรถคันหน้านะครับ และมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุด ไฟหน้าของเรายังเป็น Adaptive LED Headlamp นะครับ คือเป็นระบบเปิดปิดเองอัตโนมัติ และปรับสูงต่ำอัตโนมัติ มาพร้อมระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ ล้อจะเป็นล้ออลลอยขอบ 19 นิ้วนะครับลายซากุระแบบ two-tone กระจกปรับและพับข้างรถไฟฟ้า มาพร้อมเสา ABC แบบ Piano Black และระบบ Keyless Entry ที่ประตูด้วย มาด้านหลังต่อครับ ด้านบนสุดนะครับเสาอากาศยังเป็นแบบครีบฉลามให้ด้วย มาพร้อมสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ ไฟท้ายเราเป็นไฟท้ายแบบ LED Signature นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ข้างหลัง 4 จุด พร้อมกล้องแบบ 360 องศา เห็นทั้งด้านหน้า ด้านข้างและด้านหลัง CX-5 คันนี้แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านหน้าและสเกิร์ตด้านท้าย สวยแบบเข้ารูปกันเลยทีเดียว มาชมภายในด้านหลังกันครับ ภายในด้านหลังนะครับ เบาะนะครับ เบาะหลังตัวนี้สามารถปรับระดับได้ถึง 2 ระดับนะครับ สามารถปรับเอนได้นะครับ มีระดับที่ 1 และระดับที่ 2 ตัวนี้จะเป็นพนักวางแขนพร้อมที่วางแก้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวชาร์จแบตให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ยังมีแอร์ตอนหลังให้ด้วย เบาะยังพับได้แบบ 40 20 และ 40 นะครับ ในขณะที่เราขับอยู่เราสามารถพับเบาะเพื่อไปหยิบอุปกรณ์ด้านหลังที่เราวางไว้ได้ มาชมตรงนี้ครับ ลายไม้นะครับ ลายไม้ภายในนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ metal wood นะครับ ก็คือเป็นลายไม้แต่ออกลักษณะสีเหมือนเหล็กนะครับ ครับมาชมภายในด้านหน้ากันครับ มาสัมผัสตรงประตูนะครับ ตรงลายไม้ก็จะเป็นแบบ metal wood เหมือนด้านหลังนะครับผม แล้วก็กระจกปรับพับข้างไฟฟ้าครับ ตรงนี้ครับเครื่องเสียงนะครับ เป็นเครื่องเสียงของ Bose นะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีลำโพงถึง 10 ลำโพงนะครับ เบาะนะครับ ภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บสีน้ำตาล แล้วก็เจาะรูระบายความร้อนตรงกลางให้ด้วย เป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ 10 ทิศทางนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ แล้วก็สามารถ memory ที่ตัวเบาะได้ 2 ตำแหน่งและกุญแจอีก 2 ตำแหน่ง เดี๋ยวไปชมภายในกันต่อครับ ก่อนอื่นเริ่มจากด้านบนเลยนะครับ ด้านบนนะครับ หลังคาจะเป็นหลังคาสลูปให้อยู่แล้วครับ รุ่นนี้สามารถใช้ได้ในส่วนของ ทั้งซันรูฟและมูนรูฟเลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีช่องอเนกประสงค์สามารถเก็บแว่นตาได้นะครับ แล้วก็กระจกมองหลังยังเป็นแบบตัดแสงเองอัตโนมัติ จอ Center Display นะครับ เป็น ระบบทัชสกรีนให้สามารถใช้ปลายนิ้วสัมผัส ได้เลย ส่วนของ Air Auto แบบอิสระแยกส่วนซ้ายขวาได้เลย แล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลตัวนี้ ก็ยังมีความ พรีเมียมตามแบบฉบับของรถยนต์ Mazda ก็คือใช้วัสดุ soft touch ก็คือใช้หนังและเดินด้ายจริง แล้วก็ส่วนคอนโซลตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Piano Black หรือดำเงา แล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีด สามารถใช้โหมดสปอร์ตได้ แล้วก็สามารถขับในโหมด manual ได้เหมือนกัน มาพร้อมปุ่ม Center Commander นะครับ ตัวนี้เอาไว้ควบคุมจอ Center Display เพื่อความสะดวกสบายและความปลอดภัยสำหรับคุณลูกค้าที่ขณะเดินทางนะครับ จะได้ไม่ต้องเอื้อมมือไปนะครับ อยู่ใกล้ๆตัวเลย มีครับตัวนี้ครับเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็โฮเบรกมีให้แล้ว ช่องวางแก้วนะครับ แล้วก็คอนโซลวางแขน อ๋อ รุ่นนี้ยังมีในส่วนของตัว Windshield Active Driving Display นะครับ ข้อมูลแสดงการขับขี่ที่กระจกด้านหน้าเป็นแบบดิจิตอลให้ด้วยนะครับ แล้วก็ไมค์จะเป็นแบบ TFT ขนาด 7 นิ้วให้ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยจะเป็นแบบ 3 ก้านตามแบบฉบับของรถยนต์ Mazda นะครับผม ด้านซ้ายจะเป็น พวงมาลัย multifunction ก็คือควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้ หรือรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ ในกรณีที่เราเชื่อมต่อบลูทูธได้เลย ด้านขวาจะเป็น Cruise Control แบบแปรผันตามรถคันหน้าให้แล้วออปชันนี้ก็ถือว่า คุ้มเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ คุณลูกค้าคิดว่าคุ้มหรือไม่กับ รถยนต์ CX-5 คันนี้ ซึ่งมีส่วนลดอยู่ถึง 300,000 บาทนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับรายละเอียดรถคันนี้ก็สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่มาสด้าสรุนนครสวรรค์สาขาเขาทอง หรือติดต่อได้ที่แฟนเพจมาสด้านครสวรรค์หน่องผู้จัดการขายหรือโทรมาที่เบอร์ 0864459865 อกหักให้เดินเข้าป่าจะซื้อมาสด้าให้มาหาหน่อง